บรรยากาศการเลือกสวระดับจังหวัดนะคะของจังหวัดลพบุรี ผู้ผ่านคัดเลือกสวระดับอำเภอทยอยเดินทางมาคัดเลือกอย่างหนาแน่นค่ะ ที่อาคารรัตนเทพสตรีชั้น สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและคณะนะคะได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และตรวจเยี่ยมจุดเลือกสวซึ่งเป็นวันเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัด โดยผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกระดับอำเภอทยอยเดินทางเข้ามาลงทะเบียนในช่วงเช้าอย่างหนาแน่นค่ะสำหรับภายในหน่วยเลือกนะคะมีการแบ่งเขตที่เลือกตามกลุ่มผู้สมัครทั้ง ยี่สิบ กลุ่มอย่างชัดเจนโดยมีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งประจำอยู่แต่ละจุดโดยมีการขอเรียกเก็บอุปกรณ์สื่อสารโทรศัพท์มือถือนาฬิกาดิจิทัลก่อนลงทะเบียนด้วยขณะเดียวกันก็มีการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยรอบหน่วยเลือกค่ะและมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดพร้อมแสดงพร้อมจอแสดงผลขนาดใหญ่นะคะเอาไว้ที่จุดเลือกใกล้กับพื้นที่สังเกตการด้วยค่ะ โดยสถานการณ์การคัดเลือกสวรอบแรกในช่วงเช้าปรากฏว่ามีกลุ่มอาชีพที่มีการคัดเลือกนะคะที่มีกลุ่มคะแนนเนี่ยเท่ากันถึง สิบเอ็ด กลุ่มจากทั้งหมด ยี่สิบ กลุ่มค่ะจึงต้องใช้วิธีการจับสลากเข้าไปสู่รอบสองโดยมีนายขวัญเพชรถนอมนามผู้อำนวยการสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดลพบุรีเป็นผู้ดำเนินการในการจับสลากค่ะ สำหรับจำนวนผู้ที่ได้รับเลือกระดับอำเภอจังหวัดลพบุรีนะคะทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ ยี่สิบ กลุ่มอาชีพจำนวน สามร้อยหกสิบสี่ ราย มีขั้นตอนการคัดเลือกระดับจังหวัดก็ไม่แตกต่างกับการคัดเลือกในระดับอำเภอค่ะ